คุณผู้ชมคะสำหรับกอล์ฟในโอลิมปิกนะคะจะให้สิทธิ์กับนักกอล์ฟอาชีพชายและหญิงเป็นครั้งแรกเลยนะคะในรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีค่ะจะเป็นการดึงจากอันดับโลกเข้ามาจัดอันดับ โอลิมปิก ranking นะคะจำนวนประเทศทั้งหมดที่จะได้เข้าไปจำนวนนักกีฬาทั้งหมดที่จะได้เข้าไปฝ่ายชาย หกสิบ คนแล้วก็หญิง หกสิบ คนนะคะโดยที่นักกีฬาไทยถือว่ามีโอกาสที่น่าสนใจทีเดียวนะคะเราไปดูโอกาสของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกครั้งนี้นะคะว่าฝ่ายชายมีใครบ้างนะคะที่พอจะได้ลุ้นเหรียญโอลิมปิกถ้าบอกว่าธงชัยใจดีมีโอกาสนี่ ก็ลุ้นได้เลยนะคะอันดับโลกของธงชัยในเวลานี้นะคะอยู่ในอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกค่ะคุณผู้ชมส่วนอันดับของโอลิมปิกก็น่าสนใจอันดับ สิบแปด นะคะ กิรเดชอภิบาลรัตน์อันดับโลกตอนนี้ ห้าสิบห้า แล้วก็อันดับโอลิมปิก ยี่สิบห้า นะคะนี่เป็นอันดับที่ไม่เลวเลยนะคะอันดับสวยงามทีเดียว มีผลงานที่ดีด้วยทั้งสองคนในปีนี้นะคะโปรอาร์มเพิ่งจะคว้าแชมป์ในการแข่งขัน Paul Lawrie Match Play มาใน ในสกอตแลนด์ที่ผ่านมาด้วยนะคะมาดูนักกอล์ฟฝ่ายหญิงบ้างนักกอล์ฟอาชีพไทยนะคะตอนนี้ลุ้นค่ะพรอนงค์เพชรล้ำนะคะซึ่งเธอมีอันดับโลกที่น่าสนใจทีเดียวนะคะพรอนงค์เพชรล้ำปีนี้ ranking นะคะมาที่อันดับ สามสิบสี่ ของโลกส่วนโอลิมปิกตอนนี้ถูกจัดอยู่ในอันดับ สิบแปด นะคะสวยงามทีเดียวอันดับกำลังดีเอริยาจุฑานุกานะคะอันดับโลก หกสิบ ส่วนโอลิมปิก ranking อยู่ในอันดับ ยี่สิบเจ็ด คราวนี้ถามว่าจัดยังไงนะคะโอลิมปิก ranking เขาดึงจากอันดับโลกมาค่ะอันดับโลกใน หนึ่งถึงสิบห้า คนแรกนะคะกรณีที่ มีนักกอล์ฟที่มาจากชาติเดียวกัน สี่ ชาติเนี่ยดึงเข้าไปเลยนะคะเข้าไปอยู่ใน หนึ่งถึงสิบห้า โอลิมปิก ranking แล้วหลังจากนั้นค่ะอันดับ สิบหก ถึงอันดับ หกสิบ ก็หมายความว่าคุณจะได้สิทธิ์อีก สอง ชาติถ้านักกอล์ฟจากชาติไหนที่มีผลงานดีแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในโอลิมปิก ranking ถึง หก คนด้วยกันนะคะนี่คือการจัดอันดับที่ทำให้นักกอล์ฟไทยก็มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลด้วยถึงแม้ว่าจะมีนักกอล์ฟอาชีพมากมายก็ตามเนื่องจากว่าโอลิมปิกนั้นแข่งเพียงแค่ หกสิบ คนเท่านั้นนะคะเมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์อื่นๆจะมีการแข่งขันร้อยกว่าคน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนขึ้นไปด้วยซ้ำผู้เล่นน้อยโอกาสก็มากขึ้นนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกาแน่นอนเป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะคะพวกเขามีโปรมือหนึ่งของโลกที่จะไปแข่งขันในครั้งนี้ก็คือจอร์แดนสปีดส่วนในประเภทหญิงจับตาดูเกาหลีใต้เช่นกันนะคะมีนักกอล์ฟ สี่ คนที่ติดอยู่ใน หนึ่งถึงสิบห้า อันดับแรกของโอลิมปิก ranking นั่นก็คือปาร์คอินบีโปรมือหนึ่งของโลกนะคะ